สวัสดีค่ะนุงหนิงจากช่อง YouTube Channel ฟอร์ด หนุงหนิงค่ะ ตอนนี้นะคะนุงหนิงก็อยู่กับรถ Stormtrak ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พัน แต่ออกมาได้หล่อลงตัวมากๆเลยนะคะ โดดเด่นสุดๆค่ะ กับคอนเซปต์สีดำเงาตัดเฉดสีแดงนะคะ ดูดีไปเลย เดี๋ยวหนิงพาชมเลยว่าเสริมหล่ออะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะทำเป็นทรงแรนดอนค่ะ เอฟ โอ ดี แบบนี้นะคะ ตัดเฉดขอบสีแดง พร้อมกับมีเส้นนะคะ น้ำเงินตัดแดงแบบนี้เพื่อเพิ่มความเท่ค่ะ แอล อี ดี ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ค่ะ ลูกแก้วโปรเจคเตอร์แบบนี้ค่ะ สอง ดวงนะคะ ให้ความสว่างคมชัดพร้อมกับครอบไฟหน้าใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะชายด้านล่างค่ะ เป็นชุดแต่ง Victor นะคะ สวยดูดีพรีเมียมมากๆค่ะ เพิ่มความหล่อหรูหราให้กับตัวรถนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีด้วยกันถึง หก จุดนะคะ built-in ให้เรียบร้อยแล้วใช้งานได้ดีดังเดิมเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้พร้อมเลยค่ะ ตำแหน่งแรกนะคะ อยู่ที่โลโก้ด้านหน้าและตำแหน่งด้านท้ายนะคะ แล้วก็หูกระจกข้างซ้ายขวานั่นเองค่ะ ด้านบนก็จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ two-tone สามสีเลยนะคะ ก็คือสีดำเงาตัดดำด้าน แล้วก็รูปตัวม้านะคะ คันนี้สีสีไปเลยพิเศษเลยนะคะ น้ำเงินตัดแดงค่ะจัดแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อให้เข้ากันกับฟอนต์ Ford เอฟ โฟร์ ดี นั่นเองค่ะ ระบบ safety เขามีแบบจัดเต็มพรีเมียมมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ lane centering ค่ะ โดยทำงานควบคู่กับกล้องด้านหน้าค่ะ โดยสแกนพื้นที่ถนนนะคะ ว่าตัวรถนะคะ อยู่ในกึ่งกลางเลนหรือเปล่าค่ะ โดยเขาจะตรวจจับเส้นปุค่ะ เมื่อรถออกนอกเลนนะคะ โดยที่คนขับไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว เขาจะเข้าใจนะคะ ว่าตอนนี้อาจจะกำลังออกนอกเส้นทางค่ะ ระบบ lane centering นะคะ จะคอยควบคุมพวงมาลัยค่ะ ดึงรถมาให้อยู่กึ่งกลางเลน เพื่อเพิ่มระบบความปลอดภัยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ระบบนี้สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะคะ ที่พวงมาลัยค่ะทำให้สะดวกสบายในการใช้งานมากๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ยังมาคู่กับระบบ Cruise Control ค่ะ ก็คือตรวจจับความเร็วจากคันข้างหน้าแบบรักษาระยะห่างนะคะ สมมุติว่าตั้งค่าที่ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันด้านหน้าวิ่ง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็ตามเขาไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าคันข้างหน้าวิ่ง หนึ่งร้อย นะคะ เราก็เลิกตามเขา แต่ว่าถ้าคันข้างหน้านะคะ ลดความเร็วมาที่ แปดสิบ เราก็กลับมาตามเขาเช่นเดิม นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถตรวจจับได้จนถึงจุดหยุดนิ่งค่ะ ถ้ารถคันข้างหน้านะคะ จอดจุดหยุดนิ่งติดไฟแดงนะคะ เราก็จะติดไฟแดงกับเขาค่ะทำให้เราสะดวกสบายนะคะ ลดอาการเมื่อยล้าจากการขับขี่ค่ะ ยิ่งคุณลูกค้าขับในเมืองนะคะ จะต้องมีการเร่งความเร็วนะคะ แล้วก็ชะลอความเร็วอยู่อย่างเสมอๆนะคะ ระบบนี้ค่ะจะทำให้เราไม่ต้องเหยียบเบรกหรือว่าเหยียบคันเร่งเลยนะคะ มีสมาธิแค่จับพวงมาลัยเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆ นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถตั้งค่าระยะห่างจากคันข้างหน้าได้ถึงสี่ระดับค่ะ ระดับหนึ่งก็ใกล้หน่อยนะคะ ระดับสอง สาม ก็อยู่ในระดับกลางค่ะ และระดับที่สี่นะคะ ก็คือเป็นระดับที่ไกลนะคะ เรียกได้ว่าเป็นความเร็วระดับไฮเวย์ค่ะ ถ้าหากว่าต้องเลี้ยวกระทันหันนะคะ คุณลูกค้ามีระยะเบรกที่เพียงพอแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีระบบป้องกันการชนด้านหน้าค่ะ เมื่อเราขับรถอยู่นะคะ และมีจักรยานขับตัดผ่านค่ะ ตัวรถเขาจะสแกนเลยนะคะ ว่าระยะห่างจากตัวรถจนถึงจักรยานนะคะห่างกันที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คำนวณจากความเร็วของรถค่ะ ว่าประมาณกี่วินาทีนะคะ จะเกิดการชน ถ้าหากว่ามีโอกาสเกิดการชนสูงนะคะ ตัวรถเขาจะแจ้งเตือนนะคะ ให้ผู้ขับค่ะเหยียบเบรก แต่ว่าถ้าผู้ขับนะคะ ยังเบรกแรงไม่เพียงพอนะคะ หรือว่าไม่ตอบสนองนะคะ ตัวรถเขาจะถ่ายกำลังค่ะมาที่เบรกนะคะ โดยเบรกให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ โดยระบบนี้นะคะทำความเร็วที่ต่ำกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้นะคะ หลังกันชนก็ยังมีระบบควบคุมรถหลังกันชนด้วยค่ะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนค่ะทำให้รถจอดอยู่จุดหยุดนิ่งนะคะ โดยระบบนี้ค่ะเขาจะตัดการทำงานของเครื่องยนต์ค่ะ แล้วก็เพิ่มแรงเบรกให้รถจุดจอดอยู่จุดหยุดนิ่งค่ะ ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆเลยนะคะทำให้เราปลอดภัยไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองค่ะเดี๋ยวหนิงจะพามาชมด้านข้างค่ะ ว่าด้านข้างมีรายการตกแต่งอะไรบ้างค่ะ เริ่มจากซุ้มล้อเลยนะคะ เป็นซุ้มล้อทรง Victor สีดำด้านแบบนี้ค่ะ อยู่คู่กันกับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รัดด้วยยาง อาร์ ที วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น on-road หรือว่าออฟโรดแต่ว่าถ้าออฟโรดเนี่ยเหมาะเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกึ่ง เอ็ม ที นั่นเองค่ะ ก็คือดอกยาง อาร์ ที นั่นเอง ซีรีส์เบอร์ยาง สองแปดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ดอกยางใหญ่ๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถที่จะกุยโคลนนะคะ สิ่งต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ปีกนกปรับองศาใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อลดปัญหาการกินหน้ายาง ที่สำคัญแข็งแรงแล้วก็ทนทานเป็นที่นิยมมากๆเลยค่ะ ด้านข้างเน้นเรียบๆ clean ๆสวยๆนะคะ ตามสไตล์รุ่น Stormtrak ค่ะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ จัดตั้งที่หูกระจกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มองแบบ Bird Eye View ได้เลยนะคะ มองจากมุมสูงต่ำลงมานะคะ หรือว่าจะมองแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก็ได้ค่ะ แอล อี ดี สวยๆแบบนี้นะคะ เพื่อแสดงการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ถือว่าปลอดภัยมากๆเลยแล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องค่ะ นอกจากนี้ด้านล่างนะคะ จะเป็นไฟส่องนะคะ ใต้หูกระจกนั่นเองค่ะ เมื่อเปิดประตูรถนะคะ หรือว่าปิดประตูรถตรงสวิตช์ไฟเขาจะ on ขึ้นมาค่ะ เพื่อทำให้เรามองเห็น area นะคะ ในด้านที่เราจะขึ้นรถหรือลงรถนะคะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านข้างนะคะ เราใส่เป็นบันไดข้างของ Hamer ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อความเท่ดุดันดูดีค่ะ พร้อมกับสัญลักษณ์ตัวนูนะคะคำว่า Stormtrak ค่ะ สีดำตัดเฉดขอบสีแดงแบบนี้นะคะราวหลังคาติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นราวหลังคาแบบปรับไขว้ได้นะคะ เพื่อการวางของนะคะ ที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ เป็น roll bar ของ Hamer ค่ะ รุ่น Night Fury แขนของเขายาวมาถึงด้านท้ายตัวรถเลยนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ค่ะ เสริมหล่อนะคะ กับแผ่นปิดท้ายฟอร์ดค่ะ background สีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวฟอร์ดสีดำขอบแดงแบบนี้ค่ะ จัดเต็มแล้วก็เท่มากๆนะคะ ไฟนะคะก็มี built-in ให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับไฟท้ายค่ะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี จากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ดวงของเขานะคะใหญ่ๆ ทั้งบนและล่างเลยนะคะ ให้ความสว่างคมชัดแล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่ด้วยค่ะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ อยู่ตรงโลโก้ด้านท้ายแสดงผลที่หน้าจอขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้วตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวอะคริลิกจะแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับกันชนท้ายเหล็กของ Hamer ค่ะ ห่วงโอเมก้าสีแดงทั้งสองห่วงแบบนี้ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีด้วยกันถึง หก จุดค่ะ เพิ่มความปลอดภัยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ด้านท้ายยังมีระบบ blind spot ค่ะ ก็คือคอยตรวจจับนะคะ ป้องกันการชนด้านหลังนั่นเองค่ะ โดยเมื่อเราเข้าเกียร์ R นะคะ ตัวรถนะคะเขาจะสแกนพื้นที่จอดแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะคะ ว่ามีรถนะคะ มานักข้างๆเราหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่ามีรถหรือว่าสิ่งตัดขวางมานะคะ ตัวรถเขาก็จะเบรกให้เองอัตโนมัติเลยค่ะ เพื่อป้องกันการชนด้านท้ายค่ะ บางทีเราอาจจะไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเซ็นเซอร์อาจจะแจ้งเตือนแบบติ๊ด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 อะไรประมาณนี้ แต่ว่าภาพนะคะที่แสดงที่กล้องมองหลังนะคะ จะแสดงอยู่ที่หน้าจอเห็นชัดเจนเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีระบบ blind spot ที่หูกระจกด้วยค่ะ โดยเมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวขวานะคะ ตัวรถเขาจะสแกนเลยนะคะ ว่ามีรถนะคะอยู่ใกล้ตำแหน่ง area ฝั่งด้านขวาหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่ามีรถอยู่ใกล้ตำแหน่ง area ฝั่งด้านขวา เขาจะกระพริบไฟสีส้มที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 เลยนะคะ เพื่อให้เรารู้นะคะว่าตอนนี้นะคะยังไม่เหมาะสมยังไม่ถึงเวลาที่จะเลี้ยวขวานั่นเองค่ะ เพิ่มความปลอดภัยไปอีกขั้นเลยนะคะทำให้เรามีความมั่นใจในการขับขี่ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะเมื่อน้องหนิงไปห้างนะคะ เมื่อคุณพี่ไปห้างนะคะหิ้วของพลุงพลังซ้ายขวาของเต็มมากๆ มากมายไก่กองสุดๆไปเลยใช่ไหมคะจะเข้ามารถนะคะ เราต้องวางของแล้วก็คุ้ยหากุญแจ แต่ว่ารถคันนี้นะคะ ไม่ต้องวางคุ้ยหากุญแจแต่อย่างใดค่ะ เพราะว่าเขามีระบบ Keyless Entry ค่ะ อยู่ในระยะ หนึ่ง เมตรนะคะ เปิดรถได้เลยค่ะ เปิดไปดูกันเลยค่ะ เมื่อมองเข้ามาภายในค่ะ ก็จะเห็นเป็นเบาะหนังสีดำแต่เฉดด้ายสีแดงแบบนี้นะคะ ให้ความรู้สึกเป็นสปอร์ตมากๆค่ะ เบาะมีความโอบกระชับรัดตัวนะคะ เหมือนห้องโดยสารนักบินเลยให้ feel บอกว่าสปอร์ตสุดๆเลยนะคะ พร้อมกับปักด้ายแดง Stormtrak แบบนี้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะเบาะคู่หน้าค่ะ ปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทางเลย พร้อมกับด้านหลังมีให้เรียบร้อยเลยนะคะทำให้เราลดอาการเมื่อยล้าจากการขับขี่ค่ะ ปุ่มสตาร์ทมีครบพร้อมเลยนะคะ พร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้า น้ำหนักเบาเมื่อเราขับความเร็วต่ำนะคะ แล้วก็น้ำหนักเขาจะหน่วงหนักมากขึ้นค่ะ เมื่อเราขับความเร็วสูงค่ะทำให้เรารู้สึกมั่นใจนะคะ ในการที่จะจับพวงมาลัยมากขึ้นค่ะ ปุ่ม control ต่างๆนะคะ อยู่ที่ตรงพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งขวามือค่ะ จะเกี่ยวกับการควบคุมเมนูต่างๆ การเลื่อนเมนูนะคะ ย้อนกลับเมนูก่อนหน้า การกดโอเคตกลงนะคะ การเปิดปิดวิทยุนะคะ ควบคุมทางฝั่งนี้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ และทางฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเกี่ยวกับควบคุมระบบและความเร็วที่พวงมาลัยนะคะ รวมถึงรักษาระยะห่างแบบ สี่ step คุณลูกค้าสามารถกดเลือกได้นะคะ การคุยกับตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำสั่งเสียงนะ Hi Ford Hello Ford นะคะ สามารถที่จะพูดคุยได้เลย โดยตัวรถเขาจะตอบสนองนะคะ กับคำสั่งของเราค่ะ ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆเลยนะคะ การเพิ่ม volume นะคะ หรือว่าลดเสียง volume ก็ปรับที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ถัดมาที่หน้าจอกลางใหญ่ค่ะ ขนาด สิบสอง นิ้ว เชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto Wireless Charger มีครบพร้อมเลยนะคะ เพียงแค่เอาโทรศัพท์วาง ไฟก็ชาร์จเข้ามือถือได้เลยนะคะ สะดวกสบายทุกฟังก์ชันการใช้งานมากๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อเราบลูทูธตัวรถนะคะเชื่อมกับโทรศัพท์มือถือ เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ ตัวรถค่ะ เขาจะโทรไปที่ หนึ่งหกหกเก้า ให้เองอัตโนมัติเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยค่ะ โดยเขาจะโทรยิงตรงไปที่เบอร์คนสนิทนะคะ แล้วก็ หนึ่งหกหกเก้า จนกว่าจะมีปลายสายรับสายนั่นเองค่ะ แล้วก็แจ้งละติจูดลองจิจูดให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพื่อทำให้คนด้านนอกนะคะ เขามาช่วยเหลือเราได้ทันท่วงทีค่ะ เกียร์ e-shifter สิบ speed ค่ะ ให้พละกำลังสูงถึง สองร้อยสิบ แรงม้า อัตราเร่งดีมาก ๆ เลย โดยเป็นแบบกึ่ง manual ด้วยนะคะ กดปุ่มตัว M นะคะ บวกลบที่หัวคันเกียร์ได้เลยค่ะทำให้เรานะคะสามารถขับแบบกึ่ง manual ได้ด้วย เบรกมือไฟฟ้ามีครบพร้อมเลยนะคะ แล้วก็แอร์แบ็กมีด้วยกันถึง เจ็ด ใบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแผงแดชบอร์ดค่ะ แล้วก็ตรงม่านแอร์แบ็กยาวตั้งแต่ผู้โดยสารตอนหน้าถึงตอนท้ายนะคะ แล้วก็เบาะนะคะ ผู้โดยสารตอนหน้ากับเบาะคนขับนะคะ รวมถึงพิเศษไปเลยนะคะแอร์แบ็กตรงหัวเข่านั่นเองค่ะ เพิ่มระบบความปลอดภัยนะคะ อย่างขีดสุดเลย เดี๋ยวหนิงจะเดินพาชมรอบรถสักหนึ่งรอบไปดูกันเลยค่ะ เมื่อมองโดยรวมนะคะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ แต่ออกมาได้หล่อลงตัวดุดันมากๆค่ะ กับเฉดสีดำตัดเฉดขอบสีแดงนะคะ สวยดูดีพรีเมียม จอดที่ไหนทุกคนก็ต้องสะกดตามองเลยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ เท่มีสไตล์นะคะ ใส่เซ็ตชุดเหล็กทั้งคันล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ยกรถเพิ่ม สอง นิ้ว roll bar เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เปลี่ยนได้ดั่งใจตามความชอบของคุณลูกค้าเลย เสริมหล่อกับแผ่นปิดท้ายฟอร์ดนะคะ แล้วก็กันชนท้ายของ Hamer ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ สามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล เอส Sport Wildtrak Stormtrak นะคะ หรือว่าเจ้า Raptor นะคะ พี่ใหญ่ก็สามารถแต่งหล่อแบบนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็สามารถออกฟอร์ดกับหนุงหนิงได้ โทรมาพูดคุยกันนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด save เบอร์อะไรขึ้นค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง subscribe ให้หนุงหนิงด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวหล่อๆแบบนี้ค่ะ กริ๊งกังมาได้เลยนะคะทำงานตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ ยินดีที่จะ standby นะคะ พร้อมที่จะต้อนรับ แล้วก็ให้ข้อมูลคุณลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ